สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มา เจอรถนะครับ6ล้อ Hino นะครับ ก็เป็น 6 ล้อ Hino พวงมาลัย power เครื่องดีคัสซีสวยแอร์ใหม่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็คันนี้เป็น 120 แรงม้านะครับ ก็ตัวรถน่าจะไม่ดำนะครับ เป็นรถบรรทุกทั่วไปนะครับ เป็น 6 ล้อ ก็คันนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 295,000 นะครับ ก็รถใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ กระบะดีเครื่องดีนะครับ คัสซีนะโอเคเลยมะโอเคเลยครับ ยังใหม่ๆเลย สี ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่อยากเข้ามาซื้อขายรถนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ